ดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.กันบ้างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาในเรื่องของแผนงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องเตรียมนะครับ เป็นแผนงานจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยในระหว่างที่เรากำลังรอการประกาศของกกต.นะครับ เกี่ยวกับการกำหนดไทม์ไลน์การกำหนดวันเลือกตั้ง วันนี้สิ่งที่อบต.จะต้องเตรียมความพร้อมมีอะไรกันบ้างนะครับ ในประการแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ การรับสมัครเลือกตั้งนะครับ คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันในตารางนี้เลยนะครับ การรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยนะครับ กฎหมายกำหนดไว้ว่าไม่เกิน 10 วัน นับแต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้ง และก็มีระยะเวลาในการรับสมัครเนี่ยไม่น้อยกว่า 5 วัน นะครับ ก็คือ หลังจากที่กกต.ได้ ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยอบต.จะต้องจัดทำร่างประกาศให้มีการเลือกตั้งในส่วนของอบต.แต่ละแห่งเนี่ย และ ส่งให้ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยให้ความเห็นชอบก่อนนะครับ เมื่อกกต.จังหวัดให้ความเห็นชอบแล้วเนี่ยอบต.จึงจะประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ ตามความเห็นชอบดังกล่าว ซึ่งตรงนี้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่น พุทธศักราช 2562 ข้อในมาตรา 12 นะครับ ก็คือ รับสมัครเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีการประกาศรับสมัครไม่เกิน 10 วันนับแต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ และก็จะต้องมีระยะเวลารับสมัครไม่น้อยกว่า 5 วันนะครับ นี่คือในข้อแรกนะครับ ต่อมาสิ่งที่อบต.ต้องเตรียมก็คือประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครนะครับ ก็หมายถึง หลังจากรับสมัครเลือกตั้งแล้วเนี่ย เมื่อปิดรับสมัครนะครับ จะต้องประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครภายใน 7 วัน นับแต่วันปิดรับสมัครนะครับ ผู้ดำเนินการก็คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลหรือท่านปลัดอบต.นั่นเองนะครับ ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องในมาตรา 52 ต่อมาวันสุดท้ายในการยื่นคำร้องต่อสำนักงานกกต.จังหวัดกรณีที่ไม่รับสมัคร ตรงนี้เนี่ยในการประกาศบัญชีรายชื่อผู้ที่สมัครที่อบต.ได้รับสมัครเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะมีบางคนที่ตรวจสอบคุณสมบัติแล้วทาง กกต.ท้องถิ่นเนี่ยไม่รับสมัคร ตรงนี้ผู้สมัครก็สามารถยื่นคำร้องต่อสำนักงานกกต.จังหวัดได้ กรณีที่อบต.ไม่รับสมัครนะครับ แต่จะต้องภายใน 3 วันนับแต่วันประกาศรายชื่อผู้สมัครนะครับ ตรงนี้ผู้ดำเนินการเนี่ยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเป็นผู้พิจารณาตามมาตรา 55 นะครับสำนักงานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับ ตรงนี้คือไปยื่นคำร้องที่กกต.จังหวัด ซึ่งตรงนี้อบต.จะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะเตรียมแบบคำร้องหรือให้ข้อแนะนำต่างๆเหล่านี้นะครับ แผนงานต่อมาก็คือการประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง รวมถึงประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรงนี้อบต.จะต้องดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูกรอบระยะเวลาให้ดีนะครับเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 25 วัน ตรงนี้เป็นการดำเนินการในส่วนของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.คือท่านปลัดนั่นเองนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในพรบเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา 23 มาตรา 43 นะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอนะครับ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่น ตรงนี้ในส่วนของอบต.นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสำนักทะเบียนอำเภอ เพราะว่าอบต.เนี่ยยังไม่ได้จัดทำในเรื่องของงานทะเบียนนะครับ ต่อมานะครับ แผนงานต่อมาเป็นเรื่องของการส่งหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ให้เจ้าบ้านหลังจากประกาศรายชื่อแล้วนะครับ จะต้องส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้กับเจ้าบ้านก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 15 วันนะครับ เป็นการดำเนินการในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือของนายทะเบียนอำเภอตามมาตรา 43 นะครับ แผนงานต่อมาการเพิ่มชื่อถอนชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตรงนี้จะต้องดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันนะครับ ถ้าเจ้าบ้านได้ดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ามี รายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยตกไปนะครับ ไม่มีชื่ออยู่ใน บ้านของเรา หรือมีรายชื่อบุคคลอื่นเนี่ยเข้ามาในทะเบียนบ้านของเราจะต้องแจ้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วันนะครับ หลังจากที่เขาส่งบัญชีรายชื่อมาให้เจ้าบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้ยื่นที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบล หรือที่นายทะเบียนอำเภอ นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในมาตรา 44 มาตรา 45 นะครับ แผนงานต่อมาเป็นเรื่องของการแต่งตั้งตัวแทนผู้สมัครไปประจำณที่เลือกตั้ง ตรงนี้นะครับจะต้องแต่งตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 7 วัน ตรงนี้ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ จะต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้สมัครได้ทราบเกี่ยวกับการตั้งตัวแทนผู้สมัครนะครับจะต้องดำเนินการไม่น้อยกว่า 7 วันก่อนวันเลือกตั้ง กฎหมายที่เกี่ยวข้องตามมาตรา4มาตรา 58 นะครับ ต่อมาการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งภายใน 7 วันก่อนเลือกตั้ง หรือหลังจากวันเลือกตั้ง 7 วันก็ได้นะครับ ภายใน 7 วันนับจากวันเลือกตั้ง หรือภายใน 7 วันนับแต่วันเลือกตั้ง ตรงนี้สามารถแจ้งไปยัง ก่อนเลือกตั้งนะครับ สามารถแจ้งไปยังนายทะเบียนอำเภอได้นะครับ การแจ้งเหตุเหล่านี้นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในมาตรา 40 นะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือสำนักทะเบียนอำเภอนั่นเอง นี่คือแผนงานการจัดการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลที่ท่านจะต้องไปเตรียมการไว้เลยนะครับ มีกรอบระยะเวลากำหนดไว้แล้วทุกขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ยที่เขายังไม่ได้มีการประกาศวันเลือกตั้ง หรือไทม์ไลน์การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เอกสารหรือว่าการดำเนินการในเรื่องต่างๆ เหล่านี้อบต.สามารถเตรียมพร้อมไว้ได้เลยนะครับ